สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เรามีเมนูต้มยำกุ้งมาฝากค่ะ ซึ่งหลายๆคนรู้จักดีอยู่แล้วเนาะเมนูต้มยำกุ้งค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะง่ายกว่าเดิมอีกค่ะ เราจะทำต้มยำกุ้งแบบน้ำใสนะคะ ไม่ใช่น้ำข้นค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้งค่ะ ใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆเลยค่ะ สดๆ แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะผ่าหลังทั้งเปลือกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาขี้กุ้งนะคะ หรือว่าเส้นสีดำๆออกค่ะ โดยการใช้ไม้แหลมๆค่ะ เคี่ยออกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเปิดก๊อกน้ำแบบน้ำไหลก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน ต่อมาค่ะ เห็ดค่ะ เราใช้เป็นเห็ดรวมค่ะ เครื่องต้มยำค่ะ มีหอมแดง ตะไคร้ทุบ ใบมะกรูด แล้วก็ข่าค่ะ ข่านี่หั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ ใช้ข่าแก่ค่ะ จะให้ความหอมนะคะ ต่อมาค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ใบผักชีฝรั่งซอยค่ะ พริกขี้หนูค่ะ น้ำมะนาว ซุปก้อน น้ำมะขามเปียก น้ำปลา มะเขือเทศค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการต้มน้ำซุปให้เดือดค่ะ เราใช้เป็นน้ำซุปโครงไก่ค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ เราใช้เป็นซุปหมูค่ะ จากนั้นก็ใส่ข่าลงไปเลยค่ะ เครื่องต้มยำปกติเลยที่เราทำต้มยำทั่วไปเนี่ยค่ะ มีข่าหอมแดงไทยค่ะ หอมแดงก็บุบพอแตกๆนะคะ ให้มีกลิ่นหอมก่อน ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็บุบเหมือนกันค่ะ ใช้สากก็ได้ค่ะ ทุบๆๆ จากนั้นก็หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนใบมะกรูดเรายังไม่ใส่นะคะ ค่อยใส่ตอนท้ายค่ะ เพราะถ้าใส่เลยเดี๋ยวเขาจะขมค่ะ จากนั้นก็ต้มเครื่องต้มยำให้เดือดก่อนค่ะ ค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆตามลงไปค่ะ ต้มให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ ให้มีกลิ่นเครื่องสมุนไพรเนี่ยหอมขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ ตามด้วยเห็ดค่ะ นี่เห็ดเยอะๆเลยค่ะ เราชอบ ใส่ใบมะกรูดค่ะ กดๆนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ พอเริ่มจะเดือดแบบนี้นะคะ เราก็ใส่พริกแล้วก็มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศเราจะใส่ตอนท้ายๆนะคะ จะได้ไม่เละ พริกขี้หนูนี่เราเอาไปบุบๆพอแตกนิดนึงนะคะ ให้มีรสเผ็ดออกมาค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนน้ำมะนาวกับผักชีเราจะปรุงตอนที่ตักใส่ถ้วยนะคะ คนเล็กน้อยค่ะ เราใส่ทั้งน้ำมะขามแล้วก็มะนาวเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ จะไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดเหมือนมะนาวค่ะ ทำให้รสกลมกล่อมขึ้นค่ะ ปรุงรสให้ได้ตามชอบค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วนะคะ ขอเพิ่มน้ำปลาไปอีกหน่อยนึง แล้วก็น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึง ทีนี้ก็ให้เดือดปุดๆอีกสักรอบนึงนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยบีบมะนาวแล้วก็โรยหอมผักชีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันค่ะ เราก็ตักใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว ต้นหอมซอย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำใสพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมต้มยำกุ้งน้ำใสกันค่ะ กุ้งเราจะต้มทั้งเปลือกนะคะ เพื่อให้น้ำซุปมีความหอมด้วยค่ะ กุ้งเนื้อแบบแน่นๆเด้งๆเลยค่ะ คล่องคอมาก นี่ เห็ดด้วยกุ้งด้วยค่ะ รสชาติของต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เห็ดมีความหวาน กุ้งมีความหวานค่ะ พอผสมกับน้ำซุปที่มีรสชาติแบบต้มยำเนาะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานค่ะ รสชาติแบบอร่อยนวลพอดีเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานกะทิ ไม่ทานนม ไม่ทานน้ำข้นนะคะ หรือว่าลดน้ำหนักค่ะ ก็อาจจะใช้สูตรนี้ค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ รับรองว่าซดน้ำร้อนๆนะคะ คล่องคอมากๆเลยค่ะ เป็นสูตรต้มยำกุ้งง่ายๆนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของครัวพิศพิไลทุกวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ